ผนึกสวรรค์ สยบมาร สะท้านเทพ ตอนที่สี่ถึงตอนที่หก ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ในคลิปนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย เช่นชื่อตัวละครอะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ งั้นผมขอไม่เสียเวลาแล้วกัน ไปเริ่มเลยดีกว่า โอ้ ว้าว ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ล้วนมีค่านับว่ามหาศาลยิ่งนัก ศิษย์น้องช่างมีสายตาที่แหลมคม กระจกชิ้นนั้นน่ะ นับได้ว่ามีชะตาที่ต้องกับเจ้า ว่ากันว่าผู้ที่ครอบครองนั้นจะสามารถควบคุมได้ทั้งสวรรค์ปัตตภี บุคคลที่ครอบครองจะเต็มไปด้วยโชค แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ถึงวิธีใช้มัน แม้แต่คนในอดีตก็ยังไม่รู้จักวิธีใช้มันเหรอ กระจกนี่น่ะ ศิษย์น้องเมื่อเจ้าหยิบมันขึ้นมาก็ถือว่ามีชะตาต้องกัน เจ้าจงนำมันไปทดลองใช้เถอะ ถึงแม้มันจะดูยากสำหรับเจ้า แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าเจ้าทำอะไรกับมันไม่ค่อยจะได้ ก็นำมันมาเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะ เออ ไม่เป็นไร ถ้ามันยากก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้ สิ่งนี้จะช่วยนำพาเราไปที่พักใหม่สินะ พรุ่งนี้ค่อยลองศึกษาหาวิธีใช้มันก็แล้วกัน เฮ้อ เอาละ ตอนนี้ข้าไม่ใช่ขยะอีกต่อไป ข้าคือศิษย์สายนอกของสำนักเอกเทวะ หลายวันผ่านไป อ้าก เพียงไม่กี่วันก็มีเรื่องเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยสินะ ฮ่าฮ่าฮ่ากฎของที่นี่น่ะ ผู้แข็งแกร่งย่อมอยู่เหนือผู้อ่อนแอเสมอ ศิษย์สายนอกหลายคนต่างถูกทำร้ายและรังแก พวกมันก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์หรอก เฮ้อ ช่างมันเถอะ อย่าได้สน อย่าได้มอง เฮ้อ ดูเหมือนว่าขั้นที่สองต้องใช้เวลาต่างจากขั้นแรกมากพอตัว จะทำยังไงดีนะ ให้ก้าวไปได้ไกล หาอะไรทำดีกว่า จะว่าไปแล้ว เมื่อเปิดประตูออกมาทีไรก็เห็นแต่ศิษย์สายนอกแย่งชิงของวิเศษกันตลอดเวลาเลย ช่างโลภยิ่งนัก ถึงเวลาแจกยาแล้วสินะ เสียงระฆังดังแบบนี้ก็ใกล้เวลาแจกยาแล้วสินะ ในที่สุดวันนี้ก็มา เร็วเข้าไปเร็วเข้า ไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าภาพแจกยาในครั้งนี้ ข้าว่าน่าเป็นอาจารย์ช่างกวางนะ นั่น นั่นมันนางที่จับตัวเรามานี่ ใช่แล้วเป็นท่านอาจารย์ฉางกวางจริงๆด้วย ท่านมาพร้อมกับศิษย์พี่ฉี ศิษย์พี่เฉิน ว้าว มากันเยอะเลย ทุกครั้งที่มีการแจกยา ยาจะมีการผนึกเอาไว้ สิบสอง ชั่วโมง ใครก็สามารถแย่งชิงกันได้ แถมยังรู้ตำแหน่งของยาอีก ถึงแม้จะได้เม็ดยามา แต่ก็ต้องมากังวลว่าใครจะมาแย่งชิงไปอีก เงียบซะ ข้าจะแจกเม็ดยาแล้ว ว้าว วันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เม็ดยา แต่ยังมีการประกาศเลื่อนขั้นศิษย์ที่ได้เป็นศิษย์สายในอีก และศิษย์ที่เลื่อนขั้นยังได้ยาลมปราณเกาะที่จะมอบให้อีก หืม ยาลมปราณเกาะนี้เป็นของเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้า ฮ่า อ๋อข้าต้องตายแน่ข้าต้องตายแล้ว ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าเด็กคนนั้นช่างน่าสงสารยิ่งนัก เจ้าเด็กนั่นยังไงก็คงจะไม่มีชีวิตรอดละ ดูเสียท่าวันนี้เราคงต้องเสียศิษย์ไปหนึ่งคนแล้วกะมัง เออเออท่านอาจารย์ศิษย์มีอะไรจะกล่าว การที่ศิษย์ได้มาที่แห่งนี้นั้นมอบประสบการณ์ให้ศิษย์มากมายเหลือเกิน และยาเม็ดนี้ศิษย์ต้องการมอบให้ศิษย์ที่พาข้ามาที่นี่ ศิษย์คนนั้นคือ ศิษย์พี่หญิงฉี ศิษย์น้องเช่นข้าได้รอวันที่จะพบท่านอีกครั้ง ข้านั้นอยากจะขอบคุณท่าน และโอกาสนั้นก็ได้มาถึง ศิษย์น้องขอมอบมันให้แก่ศิษย์พี่ฉีเพื่อแสดงการขอบคุณ ฮะฮะฮะ ฮ่า ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีข้าเคยได้เป็นศิษย์สายนอกและได้รับถ้ำเซียนแห่งการฝึกตนมา ข้าจะมอบให้เจ้ายืมไปชั่วคราวก็แล้วกัน ฮะ ถ้ำแห่งเซียน ฮะ ถ้ำแห่งเซียนของศิษย์พี่ฉี เจ้าเด็กคนนี้มันโชคดีชะมัด ถึงแม้นางจะบอกว่ายืม แต่ก็คือให้นั่นแหละ แค่นี้มันก็ไม่ต้องกังวลที่จะโดนแย่งชิงยาแล้วเหรอ เฮ้ย น่าอิจฉาชะมัด <laughs> เจ้าเด็กคนนี้ช่างน่าสนใจยิ่งนัก สามารถหาหนทางแก้ปัญหาได้ ณ ถ้ำแห่งเซียน ที่นี่เหรอ ถ้ำแห่งเซียน มันใหญ่มาก ณ ด้านในถ้ำแห่งเซียน ด้านในนี้การขับเคลื่อนลมปราณเป็นไปได้อย่างดี ถ้าเป็นด้านนอกคงจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือน แต่ถ้าเป็นที่นี่ข้าคงจะฝึกฝนเส้นลมปราณไปอีกขั้นหนึ่งคงง่าย แต่ว่าที่นี่มันก็ยังดูไม่เต็มที่เท่าไหร่นัก อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง มันยังมีรอยรั่วอยู่ ข้าคงต้องรอให้รอยรั่วนี้ผสานกันอีกสักนิดนึง ได้เวลาหาของกินแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า แกหนีข้าไม่พ้นหรอก จับได้แล้ว อ้า เอ๊ะ เจ้าไก่นี่มันเป็นอะไรไป หรืออาจจะเป็นเพราะกระจก ดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของเจ้ากระจกนี่ เอ๊ะ ก็มีความสามารถนี่นา ข้าต้องขอทดสอบมันสักหน่อยแล้ว ฮึฮึฮึวิเศษยิ่งนัก เจ้านี่ช่างเป็นสมบัติล้ำค่าเสียจริง ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้จะมีผลเฉพาะสัตว์ที่มีขนเท่านั้น ยิ่งมีขนมากก็ยิ่งมีพลังมาก เย็นแล้วสิ กลับก่อนดีกว่า แย่แล้วสิ เลือดของสัตว์นั้นชักนำสัตว์อสูร ไม่นะ สัตว์อสูรลมปราณขั้นที่สอง บัดซบเอ้ย ไม่รู้ว่าเจ้ากระจกนี่จะได้ผลกับสัตว์อสูรหรือเปล่า คงต้องลองเสี่ยงดู เฮ้ย ได้ผลนี่หว่า คิดจะหนีเหรอ ฮ่าฮ่า เจ้าเสร็จข้าแน่ เจ้าสัตว์อสูร ในตำราเคยบอกไว้ว่าสัตว์อสูรมักจะมีแกนอสูรอยู่ภายในร่าง คงต้องไปดู หู นี่ไง ด้านในถ้ำ ลองกินแกนสัตว์อสูรดีกว่า สักเม็ดคงไม่เป็นไรหรอก แกนอสูรนี่มันสามารถขับถ่ายของเสียออกมาจากร่างกายข้าได้ แกนอสูรนี่เป็นของวิเศษยิ่งนัก ข้าคงต้องล่าอสูรมากขึ้นแล้ว ทั้งหมดนี่ก็ต้องขอบคุณเจ้ากระจกนี่แหละที่ช่วยหาแกนอสูรได้ง่ายขึ้น เอ๊ะ นี่มันแกนสัตว์อสูร นี่มันแกนสัตว์อสูรจริงด้วย เอ๊ะ ข้าจำได้ว่าข้าสังหารสัตว์อสูรได้มาเพียงแค่อันเดียว แต่ทำไมมันถึงมีได้สองอัน อืม มันควรมีหนึ่งเม็ดสิ ฮึ หรือว่ามันเป็นเพราะกระจก เม็ดยาลมปราณหายไปจริงด้วย แสดงว่ากระจกนี่กลืนกินเม็ดยาลมปราณลงไป แล้วก็เพิ่มแกนอสูรขึ้นมาแทน ว้าว ข้าได้ของดีมาจริงๆ เอิมแต่อีกตั้งหนึ่งเดือนข้าจะได้รับเม็ดยาลมปราณ เออ ข้าจะทำไงดีเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันก่อนเถอะ ไหนดูสิ เมื่อถึงขั้นสองข้าสามารถใช้พลังเซียนได้ เมื่อถึงขั้นห้าข้าสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ไหนลองดูสิ เปลวเพลิงอสรพิษ พลังลมปราณของข้ายังไม่มากพอ เลยทำให้ไม่อาจสร้างพลังเปลวเพลิงอสรพิษได้ กินเม็ดยาอสูรเพื่อฟื้นฟูพลังหน่อยแล้วละกัน อืม ดีมาก สำเร็จแล้ว ถ้าหากข้ารวบรวมเม็ดยาแกนอสูรได้ สามถึงห้า เม็ด ข้าก็สามารถก้าวเข้าสู่ระดับรวบรวมลมปราณได้แน่ ตอนนี้ข้าต้องฝึกต่อแล้ว หลังจากผ่านไปสามวัน ช่างน่าเสียดายจริงๆ นี่ก็ผ่านมานานแล้ว ข้าก็ยังไม่พบสัตว์อสูรร้ายตัวใดอีกเลย ดูเหมือนว่าข้าต้องเข้าป่าลึกมากกว่านี้ หืม ยา ใช้กระจกโค่นมันตั้งหลายรอบ หากเป็นสัตว์อสูรช่างเป็นตัวที่จัดการได้ยากเสียจริง เฮ้อ เฮ้เสียงนี้มัน ดูเหมือนว่าจะมีปีศาจระดับสูง รีบไปกันดีกว่า สิบวันต่อมา ดูเหมือนว่าคงจะมีหลายคนที่ต้องการจะฆ่าข้า แต่ว่าข้ามีกระจกอยู่ในมือเห็นใดต้องเกรงกลัวกันเล่า คารวะศิษย์พี่เจ้า ฮึ หากว่าเจ้ารู้จักข้าก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความ ส่งเม็ดยาและหินลมปราณมาซะ เออศิษย์พี่จะเป็นไรไหมถ้าท่านยกเว้นข้าสักคน หุบปากเจ้าซะ ข้าจะเอาเม็ดยาและหินลมปราณของเจ้า และก็อย่าเอาถ้ำเซียนของเจ้าด้วย นับจากนี้เจ้าต้องเป็นข้ารับใช้ข้า ไม่งั้นเจ้าก็ต้องตาย ฮึ หากข้ายอมรับความตายข้าก็ไม่มีหนทางที่จะรอดอีก ข้าต้องสู้เท่านั้น ก็จบกันไปครับสำหรับมังงะเรื่องผนึกสวรรค์ สยบมาร สะท้านเทพ ก็เป็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย